และศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องราวของมโหสถต่อไป สำหรับเรื่องราวตอนนี้เป็นเรื่องแก้ปัญหาเรื่องท่อนไม้ ฟังเรื่องราวของท่าน แล้วค่อยๆวินิจฉัยใช้ปัญญาตามไปด้วย ในความมีว่าวันหนึ่งพระเจ้าเทวราชทรงคิดจะทดลองมโหสถ จึงได้ให้นำท่อนไม้ตะเคียนมาแล้วก็ตัดเอาแต่เพียงหนึ่งคืบ ให้ช่างกลึงก็เรียบร้อยดีแล้วจึงได้รับสั่งให้ไปยังบ้านปลาจีน ยะมาเทคาม ให้ชาวบ้านพิสูจน์ว่าท่อนตะเคียนนี้ข้างไหนเป็นโคนข้างไหนเป็นปลาย หากไม่มีผู้ใดบอกได้จะถูกปรับ 1,000 กหาปณะแล้วก็ 4,000 บาทสมัยโน้น ชาวบ้านปลาจีนจะว่ามาเทคามหมดปัญญา ไม่มีใครบอกได้จึงไปหาสิริวัฒนะเศรษฐี ขอเรียกมโหสถบัณฑิตมาพิจารณาอาจจะรู้ได้ ท่านมหาเศรษฐีเยคนไปเรียกลูกชายมา แล้วก็บอกเรื่องราวให้ทราบ ท่านมโหสถพิจารณาดูท่อนตะเคียนแล้วก็คิดว่าพระราชาคุณประทานท่อนตะเคียนมา เพื่อทดลองปัญญาของเรา มโหสถบัณฑิตข้ามดูก็รู้ว่าข้างไหนเป็นโคนข้างไหนเป็นปลาย แต่ลูกหลานที่รักคิดออกไหมข้างไหนเป็นโคนเป็นปลาย แต่ว่าเพื่อให้ไปจักกับมหาชน จึงให้ได้มาเพาะตรงกลางท่อนตะเคียน แล้วไปวางไว้บนน้ำ ถือปลายได้ไว้พอวางบนน้ำทางที่เป็นโคนก็จมเพราะมีน้ำหนักมากเห็นไหม พระโหสถจึงถามมหาชนว่าท่อนตะเคียนนี่ทางด้านโคนหนักหรือว่าด้านปลายหนัก แล้วได้ตรงโคนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อน ปลายมันเกิดทีหลังน้ำหนักเป็นเนื้อของไม้เนี่ยมันแน่นไม่เท่ากัน คนเนื้อมันแน่นกว่าจะมีน้ำหนักสูงกว่า มหาชนยังกล่าวว่าทางโคนหนักกว่าจ้ะ มหาสดโมสถจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นส่วนที่จมน้ำนั่นแหละเป็นโคน จึงบอกกับชาวบ้านและคนที่นำท่อนตะเคียนมาให้ไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชตามที่มโหสถบอก ให้บรรดาชาวบ้านนะ ชาวบ้านยังได้บอกแก่คนที่นำท่อนตะเคียนมาบอกว่านี่โคนทั้งนี้จ้ะ พระเจ้าวิเทหราชทรงพอพระทัยในความฉลาดของมโหสถมาก รับสั่งถามอาจารย์เสนกคือสี่คนนะ ท่านอาจารย์ ผู้จอมวิทยา ถามว่าจะควรนำมโหสถมาได้แล้วหรือยัง ท่านเสนกก็ให้ทดลองต่อไปอีกไม่ยอม นี่มาในเรื่องปัญหากะโหลกศีรษะยุ่งแล้วสินะ พระเจ้าวิเทหราชรับสั่งให้นำกะโหลกศีรษะชาย และกะโหลกศีรษะหญิงอย่างละหนึ่ง แล้วก็ส่งไปให้ชาวปราจีนยวมัชคาม ทำนายด้วยว่ากะโหลกไหนเป็นกะโหลกศีรษะของผู้ชายและกะโหลกศีรษะของผู้หญิง ลูกหลานฟังแล้วคิดตามนะจ๊ะ นึกออกไหมมันแปลกกันตรงไหน หากไม่มีใครรู้จะถูกปรับ 1,000 กหาปณะ ชาวบ้านจะไปนำมาให้มโหสถดูมโหสถเห็นก็รู้ทันที โดยที่แสกกะโหลกศีรษะของชายมันตรงเห็นไหม แสกกะโหลกศีรษะของหญิงคด ไอ้แสกนอกจากมาตรงกลางที่จะวัดตั้งแต่ดั้งจมูกขึ้นไปหาท้ายทอยเนี่ย ถ้าของผู้ชายตรง ถ้าของผู้หญิงก็คดความจริงนี่หลวงปู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้เคยสังเกต แต่ว่าลูกหลานที่รักถ้าฟังแล้วแล้วก็เวลาใครเขาตาย เขาเผาแล้วแล้วไปดูกะโหลกศีรษะ ว่ามันเป็นจริงตามตำรานี่ไหม ไม่เราจะเพิ่งเชื่อนะ ฟังแล้วก็ใช้พิสูจน์ข้อนี้พิสูจน์ได้อย่างเรื่องไม้ก็เหมือนกัน เล็งให้เท่ากันแล้ววัดให้กึ่งกลางพอดีเอาเชือกไปผูกแล้วก็ลองจมน้ำดูว่าทางไหนมันจมก่อน ถ้าทางไหนจมก่อนก็ไม่โคนทางที่จมไม่ทันหรือว่าเรียกว่ามีการลอยขึ้นมานิดๆทางนั้นเป็นปลาย สำหรับกะโหลกศีรษะนี่สังเกตง่ายถ้าทางที่ดีแล้วก็ไปดูรูปกะโหลก ถ้าเขามีไว้จะทราบ รูปโครงกระดูก จึงให้ชาว กะโหลกจึงให้บอกให้ชาวบ้านดูว่ากะโหลกศีรษะนี้เป็นกะโหลกผู้ชาย กะโหลกศีรษะนี้เป็นกะโหลกของผู้หญิง ชาวบ้านให้คนที่นำมาไปกราบทูลตามที่มโหสถบอก พระเจ้าวิเทหราชทรงชอบพระทัยมากแต่ก็ยังทรงรอดูต่อไปอีกอันนี้พิสูจน์เองแล้วชักไม่เอาแล้ว แต่รอไม่ไหว พิสูจน์ตัวเอง ตอนนี้มาแก้ปัญหาเรื่องงู วันหนึ่งพระเจ้าวิเทหราชรับสั่งให้นำงูตัวผู้กับงูตัวเมียมาอย่างละตัว แล้วก็ส่งไปให้ชาวปราจีนยววัชคาม บอกว่างูตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมีย ถ้าไม่มีใครรู้จะถูกปรับ 1,000 กหาปณะ ชาวบ้านยังพากันไปถามมโหสถ นี่ลูกหลานเคยสังเกตหรือเปล่าว่างูประเภทไหนอย่างไหนถ้าผู้ตัวเมีย มโหสถบัณฑิตพอเห็นก็รู้ทันทีว่าตัวไหนเป็นตัวผู้และตัวไหนเป็นตัวเมีย เพราะหางและหัวของงูตัวผู้ นะ หางและหัวของงูตัวผู้ใหญ่ จะไม่ดีนะ ตัวงูนะถ้าตัวผู้หัวมันก็ใหญ่หางมันก็ใหญ่ ตัวเมียนี่ ถ้าว่าตัวเมียนะ หัวเรียวยาว ตางูตัวผู้ใหญ่ ตัวเมียตาเล็ก ใช่ไหม ฟังให้ดีนะ สำหรับงู หางงูตัวเมียนะมันเรียวแล้วก็ยาว ตางูตัวผู้มันใหญ่ ตัวเมียตาเล็ก ลายงูตัวผู้ติดต่อกัน ถ้าเรางูลายนะ ลายงูของตัวเมียเนี่ย มันขาดเนอะ ก็มันมีจุดขาด มโหสถจึงแจ้งให้ชาวบ้านว่านั่นตัวผู้นี่ตัวเมีย ชาวบ้านจึงแจ้งแก่ผู้ที่นำงูมาถามมา นำงูมา แล้วบอกไปตามที่มโหสถบอกพระเจ้าวิเทหราชเมื่อทราบว่ามโหสถเป็นผู้บอกก็ทรงยินดีมาก แต่ก็ยังก่อน ตอนนี้ทดลองใหม่ ปัญหาเรื่องนี้เรียกว่าปัญหาเรื่องไก่ พระเจ้าวิเทหราชทรงมีพระราชดำรัสสั่งให้ชาวบ้านปราจีนยวมัจคาม ทรงโคตัวผู้ มีกายขาวตลอด มีเขาที่เท้า มีโหนกที่ศีรษะให้ส่งไปถวาย ถ้าหากไม่มีใครส่งไปได้ก็จะถูกปรับ 1,000 กหาปณะ ชาวบ้านหมดปัญญาที่ มันมีที่ไหนนะ ไอ้โคเนี่ยมีกายขาวตัวผู้ด้วยแล้วก็มีกายขาวตลอดมันมีที่ไหน มีเขาที่เท้าแล้วก็มีโหนกที่ศีรษะส่งไปถวาย ชาวบ้านหมดปัญญาจึงได้ไปถามมโหสถ มโหสถก็แจ้งก็รู้กระจายทันทีว่าพระราชาทรงหมายถึงไก่ขาวตลอดตัว ถ้าไก่ไม่มีเขาที่เท้า ว่าไก่เนี่ยมีเขาที่เท้า คือเดือย มีโหนกที่ศีรษะ คือหงอน จึงบอกกับชาวบ้านว่าให้นำไก่ขาวไปถวายชาวบ้านก็นำไก่ขาวถวายกับพระราชา พระราชาก็ทรงพอพระทัยมาก ยินดีมาก ตอนนี้จะมาว่ากันในปัญหาต่อไป ปัญหาต่อไปนี่ไม่บอกก่อนนั้นจ้ะ พระเจ้าวิเทหราชทรงมีแก้วมณีอยู่ดวงหนึ่ง ซึ่งเดิมท้าวสักกะคือพระอินทร์พระราชทานให้แก่ พระเจ้ากุศลราชมาพระเจ้ากุศลราชเนี่ยโอ้โห เรื่องนี้ เยอะแยะใหญ่มากเพราะว่าพระเจ้ากุศลราชนี่เป็นเรื่องอัศจรรย์วันหลังจะคุยให้ฟัง เมื่อแล้วจึงได้ทอด แล้วตกทอดมาถึงพระองค์ แม่พระเจ้าวิเทหราชนี่เป็นพืชพันธุ์และเป็นราชวงศ์ของพระเจ้ากุศราช เก่งมาก แก้วมณีดวงนี้มีช่องคดอยู่ถึง8แห่ง มีช่องข้างในแต่มันคดไปคดมา8แห่ง ได้ที่ร้อยไว้เดิมก็ขาดอยู่ข้างใน ไม่มีใครเอาด้ายเก่าออกมาได้แล้วแล้วไม่สามารถจะร้อยใหม่ไปได้ ไม่ได้เก่ามันอุด พระเจ้าวิเทหราชจึงรับสั่งให้นำไปให้ชาวบ้านปาจียวมัตคาม ปาจีนยวมัชคามนะ นำมันได้เอาเก่าออกจากแก้วมณี แล้วคอยร้อยด้ายใหม่ใส่เข้าไปแทน ถ้าใครร้อยไม่ได้จะถูกปรับไหม ถูกปรับแสนกหาปณะ10,000 1,000 กหาปณะ ชาวบ้านหมดปัญญาจึงพากันไปหามโหสถ แจ้งพระประสงค์ของพระราชาให้ทราบ มโหสถหยิบแก้วมณีมาพิจารณาดู ก็เห็นทางที่จะทำได้จึงเอาน้ำผึ้งมาทาที่ช่องแก้วมณีทั้งสองข้าง แล้วด้ายแดง มาฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาน้ำผึ้งทาทางตรงปลายด้าย ร้อยเข้าไปในช่องหน่อยหนึ่ง ให้นำไปวางไว้ตรงที่มีมดแดงมากๆเอาละสิมันนะ นี่ใช้มดแล้ว บรรดามดแดงก็พากันมากินด้ายเก่าในแก้วมณี แล้วคาบปลายด้ายแดงที่ร้อยไว้หน่อยหนึ่ง นั้นลากออกมาทีละข้างอีกข้างหนึ่ง เมื่อพระสถเห็นเรียบร้อยดีแล้วจึงได้ส่งให้ชาวบ้านนำไปถวายพระราชาพระราชาก็ต้องโสมนัสคือดีใจ นี้ต่อไปก็แก้ปัญหาเรื่องโค ให้โคตกลูกคืองัวมีลูกอ่ะ วันหนึ่งพระเจ้าวิเทหราชทรงสั่งให้ราชบุรุษนำโคตัวผู้มาหนึ่งตัว แล้วให้อาหารจงพงกลาง แล้วก็ส่งไปให้ชาวบ้านบอกว่าโคตัวนี้มันตั้งท้อง นี่โถ่เอ้ย ใครๆเขาก็รู้ไอ้ตัวผู้น่ะมันตั้งท้องได้ยังไงมันดูท่านจะเล่นท่าไหนดูต่อไปก็แล้วกันนะ ถ้าไม่มีใคร ทำได้จะถูกปรับ ยังไง มันตั้งท้องให้ชาวบ้านช่วยกันทำโคตัวนี้ให้เอาลูกออกให้ได้ วัวมันท้องนี่ แต่ไอ้วัวตัวผู้มันท้องเอาลูกออกทางไหน ลูกออกทางอุจจาระมั้ง ให้ลูกออกให้ได้ แล้วส่งไปพร้อมกับ ด้วยลูกโค ถ้าไม่มีใครจะ ทำได้จะถูกปรับนี่หมายความให้ชาวบ้านเนี่ย เอาโคนี้ให้ออกลูกให้ได้ แล้วส่งไปพร้อมกับลูกโคด้วยแสดงไอ้งัวตัวนี้มันมีลูกมันเคยมีลูกแบบนี้ แต่ว่าเวลานี้มันตั้งท้องให้เอาลูกออกให้ได้ ถ้าไม่มีใครทำได้จะถูกปรับ 1,000 กหาปณะ ชาวบ้านก็พากันมาหามโหสถเราแจ้งให้ทราบว่าพระราชามีพระราชประสงค์แบบนี้ ตอนนี้ลูกหลานก็รับฟังต่อไปนะ ว่าเรื่องราวเป็นไง ท่านมโหสถบัณฑิตจึงคิดว่าเรื่องนี้เป็นปริศนาจะต้องย้อนไปด้วยปริศนา จึงถามชาวบ้านว่าท่านทั้งหลาย ใครจะรับอาสาไปกราบทูลพระราชาได้บ้าง ชาวบ้านยังพร้อมใจกันลงมติ ให้ชายคนหนึ่งที่มีความกล้าหาญ พูดจาคล่องแคล่วเป็นผู้ไปกราบทูลกับพระราชา ก่อนจะส่งชายคนนั้นไปท่านมโหสถบัณฑิตให้เรียกตัวมาแล้วสอนให้ทำอุบายว่า ท่านจงทำผมของท่านให้ยุ่ง แล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญ เดินไปทางประตูพระราชนิเวศ คือพระราชฐานพระเจ้าวังเนี่ย ถ้าใครถามก็อย่าตอบ จงเดินร้องไห้สยายผมเรื่อยไป ถ้าพระราชารับสั่งให้เข้าเฝ้าตรัสถามถึงเหตุที่ร้องไห้ ก็จงกราบทูลว่าขอเดชะ ข้าแต่สมมติเทพ บิดาของข้าพระพุทธเจ้าปวดท้อง คลอดมาได้7 วัน ถ้ายังคลอดบุตรไม่ได้ปวดท้องเพื่อจะคลอดนะ จะปวดท้องเพื่อจะออกลูกมาได้7 วันแล้ว แต่ว่ายังคลอดไม่ได้ข้าพระพุทธเจ้ามาครั้งนี้ ก็หวังพึ่งพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม เพื่อพระ อาศัยพระมหากรุณาธิคุณโปรดแนะนำ วิธีทำการคลอดบุตรแก่บิดาข้าพเจ้าโดยเถิดพระเจ้าค่ะ แต่พระราชาตรัสถามว่า ไอ้เจ้านี่บ้าเลย เออบ้าแน่แล้วมันมีที่ไหนกัน ไอ้ผู้ชายที่ไหนมันจะคลอดบุตร ผู้ชายที่ไหน มัน จะมีท้องมันมีที่ไหนกันโลกนี้ทั้งโลกมันไม่มีถ้าว่าอย่างนี้นะ หรือท่านจะว่าเพียงว่านี่เองนี่ถ้าโคจะสติไม่ดีเป็นโรคประสาทละมั้ง หรือว่าเป็นโรคจิตเสื่อม ไอออกลูกมันมีที่ไหนถ้าท่านว่าอย่างนี้ ก็จงตั้งสติให้ดีแล้วกราบทูลว่าขอเดชะ ถ้าผู้ชายคลอดบุตรไม่ได้ชาวบ้านปาจีนยวมัสคาม ก็จะทำให้โคตัวผู้ออกลูกไม่ได้ แล้วจะทำให้โคตัวผู้ออกลูกได้ยังไงพระพุทธเจ้าค่ะ มโหสถสอนวิธีที่จะกราบทูลให้พระราชาแก่ชายคนนั้นแล้วชายคนนั้นก็ทำตามที่มโหสถบอกทุกประการ ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชได้สดับคำกราบทูลย้อมปริศนาเช่นนั้น จึงตรัสถามว่าใครเป็นผู้คิดปริศนานี้ ชายคนนั้นก็กราบทูลว่ามโหสถพระเจ้าค่ะ ราชาก็ทรงโปรดปรานมโหสถมากขึ้น นี่มีปัญหาทันหรือไม่ทัน นี่แก้ปัญหาเรื่องข้าวพระเจ้าวิเทหราชทรงปรารถนาจะทดลองปัญญามโหสถต่อไป จึงรับสั่งให้ชาวบ้านปาจียวมัจจคามหุงข้าวเปรี้ยวนะไอ้ข้าวเปรี้ยวเนี่ยมันเป็นยังไงหลวงปู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ประกอบไปด้วยองค์8ประการคือหนึ่ง ไม่ให้หุงด้วยข้าวสารเอาสิไอ้ข้าวเปรี้ยวเนี่ยหลวงปู่ก็ไม่รู้ มันเปรี้ยวตรงไหน ให้หุงข้าวเปรี้ยวด้วย แต่ว่ามีกฎบังคับวันหนึ่ง ไม่ให้หุงด้วยข้าวสาร สอง ไม่ให้หุงด้วยน้ำ สาม ไม่ให้หุงด้วยหม้อข้าว สี่ ไม่ให้หุงด้วยเตาหุงข้าวห้า ไม่ให้หุงด้วยไฟหก ไม่ให้หุงด้วยฟืนเจ็ด ไม่ให้หญิงหรือชายยกมาแล้วกันแปด ไม่ให้นำมาส่งตามทางถ้าชาวบ้าน ทำตามนี้ไม่ได้จะถูกปรับ ลูกหลานที่รักพอนึกออกไหมที่จะแก้แบบไหน ฟังเรื่องของท่านไปชาวบ้านพากันไปหามโหสถ แจ้งเรื่องราวให้ทราบแล้วมโหสถจึงให้หุงด้วยข้าวแหลก เอาสิมันนะ ซึ่งไม่ใช่ข้าวสารอ๋อ อย่างปลายข้าวนี่เราไม่เรียกว่าข้าวสารเรียกปลายข้าวนี่นะจริงนะนี่รู้ หลวงปู่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะลูกหลานที่รัก ท่านบอกไม่หุงด้วยข้าวสารในปลายข้าวข้าวแหลกเขาเรียกข้าวแหลกเขาไม่เรียกข้าวสาร เนื้อหุงด้วยน้ำค้างใช่ไหม ไม่หุงด้วยน้ำแต่ว่าใช้น้ำค้างหุงแทน สมัยก่อนเมื่อหลวงปู่ยังเด็กๆน้ำค้างมันหนัก พอเช้ามืดเอากลางคืนเอาขันไปวางไว้ที่รางน้ำตอนเช้าเห็นว่าน้ำเกือบเต็มขันเพราะฝนมันดีหมอกมันดี ให้หุงด้วยน้ำค้างที่ไม่ใช่น้ำธรรมดาถ้าบอกห้ามหุงด้วยน้ำแต่ไอ้น้ำอันนี้ก็น้ำค้างมันลงค้างไม่ใช่น้ำธรรมดา แล้วก็หุงด้วยภาชนะดินใหม่ซึ่งไม่ใช่หม้อข้าว หมายความจะไปเป็นถ้วยโถโอชามอะไรก็ได้ เอาไม้ท่อนเล็กๆมาตอกเป็นวง สำหรับตั้งภาชนะไม่เรียกว่าเตา ใช้ไฟที่เกิดขึ้นเพราะการสีกัน นี่ ให้ไฟธรรมดามันต้องจุดมันไม่ขีด ตอนนี้ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเอาไม้มาสีไปเส้นมันสีกันมามันเกิดความร้อน มันก็เกิดมีไฟ หรือไม่ใช่ไฟธรรมดา แล้วก็ใช้ใบไม้ซึ่งไม่ใช่ฟืนท่านห้ามใช้ฟืนนี่ใช้ใบไม้แทน เสร็จแล้ว ชื่อว่าหุงข้าวเปรี้ยวบรรจุลงในภาชนะใหม่ ผูกด้วยด้ายประดับตราประทับตรานะ ทีนี้ท่านสั่งให้ไม่ให้ผู้หญิงไม่ผู้หญิงถือไปและไม่ให้ผู้ชายถือไป ท่านก็สั่งให้เอากระเทย ยกไปถวายพระราชา แล้วกระเทยนี่ไม่ใช่ผู้หญิงก็ผู้ชาย ให้นำลัดคือไม่ไปตามทางให้นำลัดไปในทางที่ไม่ใช่ทางหลวง ชาวบ้านจัดทำตามมโหสถสั่งทุกประการเสร็จแล้ว ก็ส่งข้าวเปรี้ยวไปถวายพระเจ้าวิเทหราช พระเจ้าวิเทหราชทรงทราบว่าเป็นความคิดของมโหสถก็ทรงโปรดปรานยิ่งขึ้น เอาอีกปัญหาหนึ่งนะ ตอนนี้มาแก้ปัญหาเรื่องชิงช้าห้อยด้วยเชือกทราย ให้เชือกทำด้วยทรายมันทำได้ยังไงนะฟังกันดูนะ พระเจ้าวิเทหราชทรงดำริทดลองปัญญามโหสถต่อไปอีก จึงดำรัสให้ชาวบ้านปาจีนยวมัจจคามทำชิงช้าห้อย ชิงช้าเนี่ยห้อยด้วยเชือกทราย เพราะเชือกทรายอันเก่าขาดไปเอาซะแล้วไหมล่ะ มาหาเรื่องยุ่งใครเอาทรายมาทำเชือกกันบ้าง ให้ฟันเชือกทรายหนึ่งเส้นส่งไปถวาย ถ้าทำส่งไปไม่ได้จะถูกปรับไม่เป็นการเขาทดลองปัญญากัน ซึ่งปัญญาในลูกหลานที่รักมีความสำคัญมาช่วยตัวได้มาก ชาวบ้านนี้นำความไปบอกกับมโหสถ มโหสถจึงคิดย้อนปัญหา พูดเอาใจชาวบ้านไม่ให้วิตก แล้วก็บอกให้คนที่กล้าที่จะพูดคล่องๆ 2-3 คน เข้าไปทูลพระราชาขอดูตัวอย่างเชือกทรายเส้นเก่า ว่ามีขนาดเท่าไหร่ จะได้ทำให้เหมือนของเก่าและถูกพระราชประสงค์แม่แจ๋วนิดเดียวเอง นี่ถ้าเป็นหลวงปู่ก็เจ๊งแล้วไปไม่รอด หากพระราชารับสั่งว่าเชือกทรายไม่มีในพระราชฐาน พวกท่านยังทูลว่าก็เมื่อเชือกทรายตัวอย่างไม่มี ชาวบ้านปราจีนววัชคามก็จะทำเชือกทรายได้อย่างไรล่ะพระเจ้าค่ะชายสองสามคนไปกราบทูลพระราชาตามที่มโหสถบอก พระเจ้าวิเทหราชทราบว่าเป็นความคิดของมโหสถก็ทรงโสมนัสคือดีใจ อีกปัญหาหนึ่งทนไหวหรือไม่ไหวมันจะไม่ไหวซะแล้วมั้งลองดูนะ ตอนนี้แก้ปัญหาเรื่องสระน้ำ พระเจ้าวิเทหราชทรงทดลองปัญหามโหสถต่อไป โดยมีรับสั่งว่าชาวบ้านปราจีนยวมัจคาม จงส่งสระโปกขรณีที่เต็มไปด้วยดอกบัวห้าชนิดไปถวาย โดยมีพระราชประสงค์จะทรงเล่นน้ำในสระ หากส่งไปไม่ได้จะถูกปรับ ชาวบ้านได้นำความมาแจ้งแก่มโหสถบัณฑิต ฝ่ายมโหสถ มโหสถจึงคิดที่จะต้องย้อนปัญหาอีกจึงเรียกผู้ชายสองสามคนมา แล้วก็บอกว่าพวกท่านจงไปเล่นน้ำ จนตาแดงทั้งผมและผ้าให้เปียก เอาโคลนมาทาตัวถือเชือก ก้อนดินและท่อนไม้ แล้วไปเฝ้าพระราชากราบทูลว่าขอเดชะ ตามที่พระกรุณาโปรดเกล้าให้เกล้ากระหม่อมฉัน ให้ชาวบ้านปราจีนยวมัจคาม ทรงสระโปกณีเต็มไปด้วยดอกบัวห้าชนิดมาถวายนั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้นำสระโปกณีมาถวายแต่บังเอิญสระโปกรณี เห็นเมืองใหญ่มีกำแพงคูประตูหอรบแล้วก็กลัว ตัดเชือกหนีเข้าป่าไปพวกข้าพระพุทธเจ้าช่วยกันก้อนดินและท่อนไม้ไล่ให้กลับ ก็ไม่ยอมกลับ ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระราชทานสระโปกรณีที่เคยนำมาแต่ป่าให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าจะได้นำไปผูก กับสระโปกรณีที่หนีไป ถ้าดึงเอากลับมาถวายหากพระราชารับสั่งว่า เราไม่เคยนำสระโปกรณีมาแต่ป่า พระเจ้าเอาเรามาพูด นะ เอาเรื่องราวที่ไม่สมควรมาพูดเรื่องนี้มันมีที่ไหนว่าอย่างนั้นธรรมราชาว่าอย่างนั้นนะ ขอผู้ท่านจงกราบทูลต่อไปว่าขอเดชะ ถ้าไม่ได้อย่างนี้แล้วก็ไม่สามารถที่นำสระโปกรณีถวายได้พระเจ้าค่ะ เมื่อมโหสถบอกวิธีย้อนปัญหาแก่ชายสองสามคนแล้ว ให้ไปกราบทูลพระราชาชายสองสามคนรีบเข้าไปเฝ้าพระราชา กราบทูลตามที่มโหสถบอกทุกประการ เป็นนั้นว่าพระราชาชอบใจตอนท้ายปัญหานี้หลวงปู่ พูดเร็วไปนิดหนึ่ง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเกรงจะไม่ทันเวลาเอาละบรรดาลูกหลานที่รักบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทั่วหน้า สำหรับเรื่องราวของมโหสถบัณฑิต มองดูไปแล้วเวลาในนิดมันก็ไปไม่ไหวก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล และขอทุกท่านที่ผู้รับฟังจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี